สวัสดีสวีเดนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้มาชม ดอกไม้ที่มาปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Snödroppa กำลัง แลกแย้มเลยนะคะท่านผู้ชม ใบไม้ผลิกำลังจะมาค่ะ ดอกนี้น่ารักน่ารักเนาะ ชอบจังเลยชอบสีขาว ก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวก็โตเป็นพุ่มสวยนะคะ อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่เอามาปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว สีนี้จ้ะ เขาก็จะเริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ ก็จะ เป็นดอกไม้ที่หลังหิมะตกนะคะ หลังจากที่มีหิมะแล้วก็จะมี Snödroppa มาก่อนเลยก็คือ ดอกสีขาวนี่ค่ะ เนี่ยตัวนี้ ไปไหนมา ป๋า ไปไหนมา ตาเอ๋ ไอ้เยอะดูเด แน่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  ไอ้เยอะดู อ้าวอ้าวขุดขุดหนู ตอนนั้นจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำทาทำทา Ja, jätteduktig. เฮ้ยเอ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 ้ย Jätteduktig. Katten. โอ้ไปละ ไปละไปละ ชมหน่อยไป นี่จ้า อันนี้อยู่ รอบบ้านนะคะ ก็จะมีทุกปีเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นหัวเป็นหัว เหมือนหัวหัวหอมเนี่ยค่ะ <laughs> ต้นเขาจะ เขาจะเป็นรูปลักษณะเหมือนเป็นหัวนะคะ เขาจะมีขึ้นทุกปีเลย อันนี้นะคะ Snödroppa สวย อากาศกำลังเริ่มจะดีจ้า แต่ก็หนาวเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แอบเห็นแม่จ้ะพี่น้อง เอาไปไหนแล้ว สวัสดีสวีเดนจ้า สวัสดีสวีเดนค่ะเพื่อนๆ เช้านี้อากาศ เบิ่งพี่น้อง น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมนะคะทุกคน หิมะละลาย เมื่อคืนก็มีฝนนะคะ เฮ้ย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 ดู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 เจ้าเหมียว คิดว่าตัวเองจะจับนกได้ดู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  นี่จะไปจะไปจับนกนกตรงนี้จ้ะพี่น้อง ดูดูดูเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวจอมเกเร ดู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  คิดว่าจะจับเขาทันหรือไงดู เจ้าเหมียวเอ้ย นกแอบ นกเขามากินอาหารกินขนมปังนะคะตรงนี้ เขาก็ระวังอยู่เนาะ เจ้าเหมียวเอ้ย นกเขามีปีกเขาบินได้นะจ๊ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูจ้าดู ค่อยๆย่องนะคะ แหม นึกว่าเขาไม่เห็นหรือไงดูท่านผู้ชม เป็นอะไรที่น่าดูมากเลยนะคะดู ดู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  นกก็ยั่วนะนกก็ยั่ว อืม นกบอกว่ามาเลยมาเลย นี่ก็แอบเข้าไป อืม ตัวไหนก็กินกินกินก็แบบระวังนะคะ กินแบบระวังเลย <laughs> ตัวใหญ่นะคะอันนี้เขาเรียกเขาเรียก อยู่สวีเดนเขาเรียกอะไรสกอตา ชื่อนกนะคะ ไปแล้วไปแล้ว นั่นไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชม แม้เขาก็รู้อยู่เนาะ นกเท่าตัวกับตัวเองนู่นนะ นะ ไปแล้ว อ่ะมาอีกตัวมาอีกตัว ไปละ ไม่ได้สักตัวเลย จะไปกินขนมปังนกแล้วทีเนี้ย แมวที่นี่แปลกนะคะ มันฝรั่งก็กินแต่ข้าวเหนียว หรือว่าข้าวสวยไม่กินค่ะท่านผู้ชม อุ๊ย วันนี้อากาศดีนะคะ มาส่อง มาส่องดูสัตว์น่ารัก ความน่ารักของน้องแมวกับน้องนกนะคะ แล้วก็ บรรยากาศ บริเวณรอบบ้านนะคะ น้ำก็จะไหลไปนะคะทุกคน มีแต่น้ำค่ะแถวนี้ ดู